นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ครับขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็เป็นธรรมะยามเช้าเนาะ โยมก็ถือโอกาส ได้มาทำบุญใส่บาตร ได้ฟังธรรมไปด้วย เดี๋ยวโอกาสภาวนานะ ยามเช้าแล้วก็เริ่มต้น ด้วยกิจวัตรที่ถ้าใครเคยคุ้น อยู่แล้วเนี่ย มันก็ต่อเนื่อง คือการปฏิบัตินะ มันอยู่ที่ว่าได้ลองเริ่ม แต่ทุกอย่างนะ เรื่องการให้ทานก็ดี การรักษาศีลก็ดี การเนี่ยได้มีโอกาสฟังธรรมปฏิบัติธรรมก็ดี เนี่ยแรกๆยากหมดเลยโยม เป็นธรรมดา นะเพราะว่ามันไม่เคยคุ้น เราไปคุ้นกับเรื่องไหนล่ะ ไปคุ้นกับอะไรที่มันสุขมันสบาย นะต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ทุกคนก็วิ่งหาความสุขกัน อยากมีความสุข อยากมีความสบาย แต่แต่ถ้าเราไม่เคยเท่าทันมันเนี่ย ไอ้ความสุขที่เราหากันอยู่เนี่ย มันมากัดเราทีหลังได้ นี่ก็ เป็นอะไรที่ชาวโลกเขามองเห็นกันได้ยาก แต่เพราะว่าความสุขมันไปบังตาอยู่ ถ้าถามว่าสุขมันไม่ดีหรอ สุขมันก็ดี คือถ้าสุขเนี่ย แล้วมาสุขตลอดเนี่ย มันดีเลยนะ แต่ความจริงมันใช่ไหมโยม คือมันไม่ได้มีความสุขอะไรที่มันอยู่กับเราตลอดนะ ถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ย จะไม่ได้ไปอะไรกับเขามาก สุข มันก็ว่าสุขไปเนี่ย ซึ่งสุขส่วนใหญ่ชาวโลกเนี่ยไม่พ้น ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันอยู่กันอย่างนี้ แต่โดยเฉพาะกามคุณ นะมันเป็นความสุขที่ต้องอิงอาศัยเนี่ย อิงอาศัยประสาทสัมผัสบ้างเนี่ย ตา หาอะไรที่มันสวยมันงามดูเนี่ย คือ เป็นธรรมดานะ คือถ้าทิฏฐิเรา คือเราตั้งใจไว้ว่าหรือก็วิ่งหาความสุขกัน เอาความสุขความสบายเข้าตัว มันหนีไม่พ้นนะ เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเป็นสัจธรรมของโลกไปเลย แต่อยู่ได้ไม่นานหรอกนะ ความสุขเนี่ย นี่มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่มันอยู่ที่ว่าใครเห็นหรือเปล่าเท่านั้นเอง ใครเริ่มเห็นแล้วว่าความสุขนั้นมันก็ไม่แน่ มันก็ไม่เที่ยง มันไม่ได้มีอะไรที่อยู่ตลอดนะ จะไม่ได้ไปอิงอาศัย ในความสุขที่มันพบเจอเนี่ย ให้มันเป็นที่ เรียกว่าเป็นที่พึ่งให้แก่เราได้นั่นเอง นี่ถ้าไม่ได้เข้ามาสู่การภาวนาเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเห็นได้ยากหน่อยนะ คือถ้าในเบื้องต้น เรารู้จัก ให้ทานได้ อันนี้มันเป็นเรื่องที่กระทำได้ยากนะ บางคนเนี่ยขึ้นชื่อว่าเออให้ทานแล้ว อยากได้อะไรดีๆตอบนะ บางทีไป ได้ยินได้ฟังเรื่องราวสมัยพุทธกาลเหมือนกัน ว่ามีคนนู้นทำบุญอย่างนี้โอ้ได้ ผลลัพธ์ที่ว่าเยอะเลย ต้องเข้าใจก่อนว่าคนในยุคพุทธกาลเขาเนี่ย ทำบุญคือทำนะ บางคนเนี่ย เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำแล้วได้อะไร ในคนยุคปัจจุบันเนี่ยฟังกันเยอะ แต่เยอะว่าทำอย่างนู้น แล้วมันต้องได้กลับมาเยอะๆน่ะบางทีไปตั้งเป้าแบบเนี้ย ตั้งจิตตั้งใจแบบเนี้ยบางทีเนี่ย บุญมันน้อยกว่าเดิมอีก เพราะว่าจริงๆแล้วบุญก็เป็นชื่อ ของการ ชำระกิเลสนะ ทำบุญเพื่อชำระกิเลสอันนี้ตรงจุดประสงค์เลย จะเห็นว่ายุคพุทธกาลเนี่ย บางคนไม่มี ไม่มีจะให้ก็ขวนขวายจะให้เนี่ย แล้วไม่ได้คิดด้วยว่าต้องได้อะไรตอบแทน นี่มันเป็นเรื่องตรงข้ามกับความเชื่อในยุคนี้นะ ว่าทำบุญให้ไปเกิดที่ดีๆบ้าง แต่ได้มี ลาภยศมีชื่อเสียงบ้างมีความสุขบ้างจากการทำบุญเนี่ย ตรงข้ามเลยโยม ถ้าไปตั้งแบบเนี้ย มันยิ่งห่างไกลจากคำว่าบุญไปมากเลย นะก็เป็นธรรมดานะ เพราะว่าจิตใจคนเราเนี่ย มันเริ่มต้นกันที่ความมีความเป็นแต่แรกอะ จะไป มองอะไรให้มันพ้นจากความมีความเป็นเนี่ยเป็นเรื่องยาก นึกดูว่าถ้า ไม่มีตัวอย่างเรื่องราวนะไม่ได้ นะพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าแนะแนวแนวทางมาเนี่ยว่า ทำบุญเพื่อชำระกิเลส รักษาศีลเพื่อชำระกิเลส ภาวนาเพื่อชำระกิเลสเนี่ย คือมนุษย์เนี่ยจะเวียนกันอยู่อย่างเนี้ยมองยังไงก็ไม่พ้นนะความเป็นตัวตนเนี่ย คือด้วยความที่มันรู้สึกว่ากายใจที่เป็นตัวเป็นตนเนี่ย มันก็จะหาอะไรดีๆเข้าตัว นั่นดูอย่างเรื่องที่ดูจะง่ายนะ แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะโยม เรา มาทำบุญใส่บาตรเนี่ย บางคนรู้สึกง่าย ความจริงมันไม่ได้ง่ายนะ เอาแค่ว่าเราตื่นเช้ามาเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนทำได้นะโดยเฉพาะว่า ตื่นมาแล้วไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องตัวเองด้วยนะ เรียกว่ายากนะ บางคนตื่นมาตื่นแต่เช้าเลย เคยได้ยินญาติโยมบางคนตื่นตีสองตีสาม นะมาเตรียมกับข้าวบ้างเตรียมเดินทางบ้าง นี่เขาเรียกว่าใช้กำลังใจมากนะ ถ้ามองกันที่ความสุขความสบายเนี่ย ไม่มีนะ ความสบายเนี่ยตื่นเช้าๆเหนื่อยกว่าเดิมอีก ถามว่าได้อะไร ไอ้ตรงที่มันไม่ได้อะไรเนี่ยแหละนะ อันเนี้ยเป็นสัจธรรมนะ คือถ้าไม่ได้มองว่าจะเอาอะไรเนี่ย ไอ้ตรงนั้นเนี่ยออกไปเพียบเลย ตื่นมาเช้าๆ ก็ทำบุญน่ะ มาถวายทานให้พระสงฆ์บ้าง นะมาถวายทานให้ญาติโยมที่ เออ เขามาฟังธรรมปฏิบัติธรรมบ้าง ใจมันสบายนะ กายเหนื่อยไหมเนี่ย กายเหนื่อยล้าในเรื่องธรรมดา ตื่นเช้าบางทีขับรถเดินทางไกลด้วย นี่จะเห็นนะว่า เมื่อเข้าสู่การปฏิบัติเนี่ย ทิฏฐิเรามันจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละเล็กละน้อย โดยไม่รู้ตัวด้วย คือไม่ได้ต้องคาดหวังนะว่าจะมาเอาบุญน่ะ มาให้ทานแล้วเออขอได้อะไรกลับไปหน่อยเนี่ย ไม่ต้องคาดหวังเลยโยมเนี่ย คือเอาออกเนี่ยสบายกว่า แล้วมันมีแต่การเอาออกด้วย บางทีเนี่ยคนทำบุญไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะว่าทำบุญเนี่ย เนี่ยมันต่างกันตรงนี้นะ คนยุคพุทธกาลเนี่ย คือเวลาเขาถวายทานเนี่ย ถวายอะไรไปเนี่ย บางคนนะไม่มีข้าวจะให้ ต้องไปขอเขามาให้เนี่ย คือในใจเนี่ยมองกันแบบนี้นะ คนละเรื่องเลย ทำบุญโดยไม่รู้ตัวแต่ว่าทำบุญอยู่ สมัยพุทธกาลจะเป็นแบบนี้กันมากกว่า แต่คือใจอยากให้ ใจน้อมไปในการให้ มูลค่าของเนี่ยไม่ต้องนับนะ ไม่ได้มีความเรียกว่าสำคัญอะไรมาก มันอยู่ที่ว่าใจนะ เรียกว่าปราณีต เรียกว่าอยากให้ขนาดไหน แต่บางทีคนเขามีกำลังทรัพย์มาก เขาก็รู้สึกว่าของเหล่านี้เป็นของที่ดีนะ เขาก็ขวนขวายมาก คนที่ไม่มีกำลังทรัพย์เป็นยังไง มันก็ไม่ใช่ว่าเขาต้องไปขวนขวายของที่มันมีมูลค่าทางโลกมากนะ แต่ทางจิตใจเนี่ยสำคัญกว่า อะไรที่เขารู้สึกว่ามันดีสุดที่เขาพอจะหาได้เนี่ย เขาขวนขวายนะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมานะ เรารู้สึกว่าอะไรดีเนี่ย เราให้สิ่งนั้นไปเนี่ย ใจเราจะน้อมไปในการที่เรียกว่าได้รับสิ่งนั้นน่ะมาเองนะ โดยธรรมชาติกฎเกณฑ์มันก็เป็นอย่างนั้น คือถ้ามายุคนี้นี่บางทีไปมองกันว่า เออ มองกันที่ตัวเลขนะ คือกลับมาดูที่จิตใจดีกว่าว่า คือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวสะท้อนจริงๆ อ่านจิตใจให้ขาดเนี่ย คือเราจะเข้าใจธรรมชาติได้เยอะ แต่ว่าเหตุปัจจัยไม่ได้ขึ้นกับของภายนอก มันย้อนกลับมาที่จิตใจเราทั้งนั้น ใจเราน้อมไปในการให้เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ย คือไม่ต้องไปนับมูลค่านะ อันไหนที่เรารู้สึกว่าดีเนี่ยเราถวายได้ ใจเป็นบุญใจเป็นกุศลเนี่ย โดยเฉพาะอะไรที่มันเป็นเรื่องนามธรรมเนี่ย ตีค่าเป็นตัวเลขไม่ได้เนี่ย อันนั้นยิ่งเรียกว่าอานิสงส์มันยิ่งเยอะ การรักษาศีลนะ ตีค่าไม่ได้นะ บางทีไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่มันเป็นรูปธรรมนะ จับต้องได้ ทำได้เห็นประโยชน์ว่ารักษาศีลไว้ใจสงบ กุศลเกิดโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่ว่ารักษาศีลไป แต่เพื่อให้คนอื่นเขามามองว่าโอ้นี่เรารักษาศีลนะ เราดูเป็นคนดีนะ มันจะเห็นว่าพุทธกาลไม่มีนะ สมการเรียกว่าปฏิบัติแบบนี้เนี่ยภาวนาเองก็ตาม มีแต่ว่าภาวนาเพื่อขัดเกลาชำระกิเลส ตรงข้ามกันหมดเลยนะ คือยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย ด้วยความที่คนเราเนี่ยอยู่กับทางโลกจนคุ้น คือทางธรรมเนี่ยเขาไม่ได้มีช่องให้พัฒนาเลยเนี่ย เป็นเรื่องยากนะ การมองโลกแต่ละครั้งเนี่ยมันมองไม่พ้นตัวตนนะ ถ้ามันประกอบด้วยตัวตนแล้วเนี่ยเดี๋ยวกิเลสมากันเพียบ จะบอกว่าทำบุญก็ตาม ไม่ใช่ว่าไม่ได้บุญนะ เรียกว่าได้นะ แต่ว่าอานิสงส์เนี่ยยังไม่ตรงกับที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ไว้ ท่านชี้ไว้ว่าทำบุญเพื่อชำระกิเลส ชำระความตระหนี่เนี่ย ถ้าใครเอาความตระหนี่ออกได้นะ ชีวิตมันจะเย็นเลย แต่ใครเรียกว่า โดยเฉพาะอะไรที่มันทำได้โดยยากนะโยม ตื่นเช้า ทำกับข้าว เตรียมของ ขับรถเดินทางเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทำกันได้ทุกคนนะ น้อยคนนะที่รู้สึกว่าเออ ไอ้แบบเนี้ย เรียกว่าคุ้มค่าหน่อย คุ้มค่ากับแรงกับใจเนี่ยที่เออเหนื่อยไป ได้มาเข้าวัดมาทำบุญ ใจสบายนะ คือถ้ามองกันแค่ว่าเอากายสบายเนี่ย บางทีไม่พอนะ มันดันไม่พอ ถ้าในคนยุคปัจจุบันเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าการตื่นเช้า เออ ทรมานเหลือเกิน คือเป็นเด็กๆเล็กๆอาตมาก็เป็นเนี่ยแค่ตื่นเช้าเนี่ย มันไม่อยากตื่นนะ โดยเฉพาะว่าตื่นแล้วไปทำบุญด้วย จะไม่เข้าใจนะว่าเออทำไปทำไม เราค่อยๆอาศัยประสบการณ์ไปเถิดเนาะ ให้เวลาเขาโตไปหน่อยหนึ่ง คือถ้าเข้ามาสู่การปฏิบัติได้เนี่ย แต่ละสิ่งที่ทำนะ เป็นเครื่องขัดเกลาทั้งนั้น ให้ทานก็ดี ก็ฝืนมากนะ คือสิ่งที่มันสำคัญกว่าเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราได้ เออ ทำบุญไปแล้วได้รับผลนะ ไอ้สำคัญคืออุปนิสัยนี่แหละ ที่มันค่อยๆสะสมไปทีละนิดละหน่อย เด็กๆได้เปรียบนะ มีพ่อแม่พามาเนี่ย มันจะซึมไปโดยไม่รู้ตัว ถ้าโตมาจะ จะรู้จักว่า เออ ให้ทาน เป็นอย่างหนึ่งละที่มันอยู่ในจิตเขาละ จิตเขาเคยคุ้นได้รู้จักไว้แล้วว่าชีวิตนี้มันมีเรื่องการแบ่งปันด้วย ให้ทานรักษาศีล มาฟังธรรมด้วยนะ ฟังธรรมปฏิบัติธรรมด้วยเนี่ย คือโลกจะค่อยๆเปลี่ยน ไปทีละเล็กละน้อย อาจจะรู้ตัวไม่รู้ตัวก็ตามนะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าธรรมดา ของจิตเนี่ย จิตเขารู้อะไรแล้วเนี่ย มันจะค่อยๆซึมซับ มันจะต่างกับว่าคนไม่รู้จักทำบุญ ไม่รู้จักขวนขวาย ประโยชน์เพื่อผู้อื่นเลยเนี่ย โลกทั้งโลกเขาเนี่ยมีแต่ตัวเอง มีแต่ว่าวันนี้วันหยุดนะ วันเสาร์เนี่ย คือนอนพักผ่อนกันให้เต็มที่เนี่ย เดี๋ยวบ่ายๆสายๆไปหา อะไรทำนะ ดูหนังฟังเพลง หาอาหารอร่อยๆอร่อยๆกิน ชีวิตชาวโลกมันไม่พ้นอย่างนี้นะ ความสุขของเขาเนี่ยอยู่ในมุมมองเท่านี้ จะเข้าใจนะว่า จิตน่ะ เคยได้เรียนรู้อะไรมาแล้วเนี่ย คือช่องทางการดำเนินเขาเนี่ย มันก็จะเป็นไปอย่างนั้นนะ ใครรู้จักการให้ทาน เนี่ยก็ขอเลยว่าจิตก็น้อมไปในการให้ทานเนี่ย การแบ่งปันมันจะง่ายขึ้น แล้วใจเรามันจะสบายขึ้น เพราะใจไม่ค่อยติดข้อง ให้อะไรได้นะ จิตมันก็ไม่ได้ตระหนี่กับสิ่งนั้นนะ นะ เข้าใจมากขึ้นนะ ตัวอย่างว่าพราหมณ์เนี่ย นะ มีผ้าอยู่ผืนเดียว นะ ผลัดกันใช้กับภรรยาเนี่ย คือจะออกจากบ้านเนี่ย ต้องผลัดกันออกเนี่ย ออกพร้อมกันไม่ได้เพราะผ้า ผ้าห่มเนี่ยมีอยู่ผืนเดียว ห่มที่พอจะออกงานได้นะ นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีผ้าอะไรเลยนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นผ้านุ่งที่ ไว้ใช้ส่วนตัวน่ะ แต่ผ้าที่ออกไปข้างนอกได้ในผืนเดียว ก็มาวันหนึ่งเนี่ยก็ไปฟังธรรมนะ คือ ได้ยินคนเขาร้องป่าวประกาศกันว่า เดี๋ยวมี การแสดงธรรมเนี่ย ด้วยความที่ออกไปได้ ครั้งละคนเนี่ย ก็ต้องผลัดเวรกับภรรยาเขาเนี่ย นะ ช่วงนี้ภรรยาออกนะ ภรรยากลับมาบ้านแล้วนะ เดี๋ยวพราหมณ์ก็ออกไป ก็ไปฟังธรรมกันเนี่ย ที่ วัดนะ พระพุทธเจ้าท่านก็แสดงธรรมไป คือ จิต ที่อยากถวายเนี่ย อยากถวายของนะมี แต่แต่อีกเสียงหนึ่งนะ เสียงกิเลสเนี่ย เสียงกิเลสมันคอยจะมีเหตุผลมาเยอะว่า เออ ถ้าให้ไปจะอยู่ยังไงเนี่ย ให้ไปแล้วจะเอาอะไรใช้ ภรรยาจะเอาอะไรห่มออกมา เนี่ย อันนี้ว่าเสียงของความตระหนี่นะ มัน คิดได้ไม่พ้นเรื่องของเราหรอก เรื่องความตระหนี่เนี่ยมันคิดได้เท่านี้นะ เดี๋ยวเราจะอย่างนู้นเราจะอย่างนี้ ไม่พ้นเรื่องของความเป็นเรา แต่เสียงของการให้ทานในเสียงปัญญาเนี่ย โอ้ย น้อมอยากไปถวาย ไม่ได้คำนึงอะไรของถึงตัวเองนะ แต่ก็สู้กันอยู่อย่างเงี้ย ไปกันจนแบบว่าเช้าเลยเนี่ย ท่านก็แสดงธรรมมาตั้งแต่ตอนกลางคืนเนี่ย เวลาก็ล่วงไปจนมาถึงเช้าเนี่ย ในพราหมณ์ก็สู้กับตัวเองมาตลอดนะ สุดท้ายก็น้อมไปได้ว่าตัดใจเลย ถวายไปเลย ปุ่งก็เงียบ นะ คือมันให้ไปแล้วเนี่ย ไอ้ตัว ตัวเสียงของกิเลสเนี่ยมันก็เงียบไปเลย เป็นแบบนี้นะ คือให้ได้ปุ๊บ เอาชนะความตระหนี่ได้เนี่ย คือ ตรงนี้สำคัญกว่า สำคัญกว่าว่า เออ ให้ไปแล้ว พราหมณ์เขาได้อะไรกลับมา ถามว่าได้อะไรกลับมาไหม ได้นะ มีพระราชาท่านเห็น แต่ก็ถวายของมา เยอะเลย อันนี้มองกันตรงไปตรงมา พราหมณ์ไม่เคยคิดนะว่า เอ๊ะ เราให้ไปแล้ว เราต้องได้อะไรกลับมา ต้องให้พระราชาท่านมาเห็นด้วยว่า เออ เราเป็นคนใจบุญเนี่ย พระราชาจะได้ถวายของเราเยอะๆ ไม่มีนะ มีแค่ว่าสู้กับจิตใจตัวเองเท่านั้นเลย ใจตระหนี่ใจอยากให้เนี่ยอยู่กันเท่านี้ คือโลกทั้งโลกของพราหมณ์ก็จะมีแต่การกำจัดกิเลสนะ ตระหนี่ปุ๊บ โอ้ อยากให้ อยากให้นะ เอ๊ะ ทำไมกิเลสมันดันจัง มันไม่ยอมให้ มองกันแบบนี้นะ ชาวโลกเราเนี่ย ปรับเปลี่ยนมุมมองในเรื่องการทำบุญบ้าง ไม่อย่างนั้นทำบุญมันไม่ถึงบุญสักที ยาวเลย นะ ในเมื่อทำบุญไปมีแต่สร้างเหตุเกิด บุญกุศลมีไหม ดี เนี่ยดูตัวอย่างที่พอจะจับต้องได้เนี่ย โยมเห็นแมวเนี่ยแถวนี้ไหมเนี่ย คือ มันเป็นแมวก็จริงนะ แต่ว่ามันมีอาหารกินเรื่อยๆ คนเข้ามาเขาก็ป้อนป้อนมันเรื่อยๆ ตัวอย่างนะว่า ทำบุญไว้ แต่ เรียกว่า บาปมันก็ทำเหมือนกัน เกิดมาในภพของทุกขติเนี่ย มันก็เป็นแมวที่มีกินมีใช้ดีนะ เป็นอย่างนี้นะ คือถ้าใครไป มุ่งว่าสร้างเหตุเกิดอะ สร้างเหตุเกิดเป็นยังไงได้บ้าง อยากได้บุญ อยากให้บุญเนี่ยมันสะท้อนกลับมาดีๆ นั่นคือไปตั้งว่าอยากให้เกิดดีๆก็ได้ มันเกิดแน่โยมนะ แต่ว่าดีไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อยู่ที่ เหตุปัจจัยที่ทำไว้แล้วกัน ทำบุญมาก คือไม่ต้องคาดหวังนะ ยิ่งคาดหวังเนี่ยผลมันยิ่งน้อยลง เพราะใจเนี่ยมันไปยึดมั่นถือมั่นไปเยอะ เนาะ นี่ก็จะได้ปรับเปลี่ยนมุมมองเนาะ เราถือโอกาสมา วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ มาเข้าวัด ถวายทานเนี่ยฟังธรรมปฏิบัติธรรมแต่เช้าเนี่ย หายากนะ เพราะว่า มันใช้อะไรที่มากกว่านั้น กายเหนื่อยนะ เดินทางก็เหนื่อย ตื่นเช้าก็เหนื่อย บางทีเตรียมข้าวของอีก แต่ว่า มันก็สะท้อนเข้าไปนะ สะท้อนเข้าไปตรงที่ว่าใจเราจะไม่ไป เรียกว่าให้ค่ากับความลำบากทางกายมาก อย่างนี้อยู่ยังไงก็สบายนะ มันเป็นด้านตรงกันข้ามที่ เราไม่ค่อยเห็นกัน เนาะ วันนี้ก็ พอสมควรแก่เวลาเนาะ นะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้